ถึงบทบาทในวันนี้นะคะที่มาร่วมชุมนุม
ก็วันนี้ผมมาหลายบทบาทมากเลย
ค่ะ
ในด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่า ใจผมเนี่ยอยู่ที่นี่แล้วก็สนับสนุนเพราะว่านี่คือแนวทางที่
ค่ะ
เรารู้สึกกันมาโดยตลอดเราก็ต้องยอมรับว่าประเด็นในหลายๆประเด็นที่พี่น้องประชาชนเขาพูดถึงเนี่ยเราก็เห็นแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าผมมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนผมเป็นโฆษก
ค่ะ
เราก็ในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะพิจารณาเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยดังนั้นเนี่ยผมก็มาสังเกตการณ์อย่างเมื่อวานเนี่ยมันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรารับไม่ได้ก็คือมันมีการจับกุมควบคุมตัวควบคุมตัวกันด้วยความรุนแรงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่อยากจะเห็น
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็เอาเรื่องนั้นเข้าสู่กรรมาธิการแล้วก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ เรื่องการจับกุมเมื่อวานนี้ที่เข้าสู่กรรมาธิการนะคะ
ใช่
ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วคะ
คือต้องบอกว่าวันนี้เราเพิ่งเอาเข้านะครับเพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองในช่วงบ่ายวันพฤหัสเนี่ยเราก็คงจะได้พูดคุยกับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจครั้งนั้นแต่จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าเราก็ไม่ได้หมายความแค่การจับกุมเมื่อวานเนาะเพราะว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือการใช้กฎหมายเพื่อไปดำเนินคดีกับแกนนำเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่างวันนี้ผ่านมาไม่ถึงครึ่งปีเนี่ยบางคนคงมีเป็นประมาณสิบคดีแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราก็คงต้องตั้งคำถามด้วยว่าการดำเนินคดีแบบนี้มันถูกต้องไหมกับการที่คนเขาไปแสดงออกทางการเมืองแล้วอยู่ๆคุณก็ไปจับเขาคุณไปดำเนินคดีกับเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็เอาข้อหาหนักๆใส่เขาไปซึ่งหลายครั้งมันก็พิสูจน์แล้วว่าข้อหาหนักๆพวกนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดมันไม่มีมูลความจริงดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปดูว่าการใช้กฎหมายแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเครื่องมือของการรังแกคนแล้วมันไม่เคารพต่อรัฐธรรมนูญกรรมาธิการกฎหมายเราก็สามารถจะเข้าไปดูเรื่องนั้นได้นะครับ
ค่ะ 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 ในวันนี้ค่ะ คือคณะราษฎรมี สาม ข้อเรียกร้องที่กำหนดมา
ครับ
พี่โรมมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
จริงๆผมต้องบอกว่ามันทำได้ทั้งสามข้อนะ
ค่ะ
มันเป็นสามข้อที่ทำได้เพียงแต่ว่าพลเอกประยุทธ์กล้าพอหรือเปล่า
คิดว่าเป็นไปได้ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตัวท่านเองเนี่ยรู้จักเสียสละกล้านะครับคือต้องยอมรับคือวันนี้เราต้องยอมรับความจริงได้แล้วว่าพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้นะครับพลเอกประยุทธ์ต้องกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อมันสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์ลงจาก เก้าอี้ตัวที่เองนั่งเนี่ยตัวที่เองตัวที่ตัวเองนั่งเนี่ยสิ่งที่ผมประเมินต่อไปก็คือว่าการชุมนุมเนี่ยมันจะผ่อนคลายลงสถานการณ์ทางการเมืองมันจะเริ่มราบรื่นมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกของผู้คนที่เขามองสวเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออสวมันคงจะถูกสั่งไม่ได้เหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของสวเนี่ยมันลงจากอำนาจไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
สภาพแบบนี้มันก็จะทำให้การเมืองมันผ่อนคลายแล้วเราก็สามารถคุยกันเพื่อออกแบบกติกา
ค่ะ
ในฝันที่ควรจะเป็นได้แต่ถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีสัญญาณอะไรที่จะเป็นสัญญาณบวกคุณไผ่ยังคงอยู่ในเรือนจำ
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่ามันคงไปต่อกันลำบากนะครับมันก็จะทำให้ความขัดแย้งความรู้สึกอึดอัดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นเราต้องยอมรับว่าคนที่มาชุมนุมในวันนี้เขามีความรู้สึกอึดอัด
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาอยากเห็นบ้านเมืองไปต่อและผมก็คิดว่าที่ผ่านมาการชุมนุมที่ผ่านมามันก็ไม่ได้มีความรุนแรงมันเพิ่งมามีวันนี้แหละ
ค่ะ
วันที่เรามีตำรวจ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนเนี่ยแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาหรือ
ค่ะ
ระงับไม่ให้เกิดความขัดแย้งได้นะครับ
ค่ะเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ทั้ง สาม ข้อนี่มีกี่เปอร์เซ็นต์เท่าที่พี่โรมอง
ผมว่าเปอร์เซ็นต์ในใจคงไม่เหมือนกันแต่ละคนเนาะแต่ผมคิดว่า ตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ใช่สำคัญเท่ากับ ในใจของพลเอกประยุทธ์ คืออย่างที่บอกว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยอมในรอบนี้บ้านเมืองจะเดินต่อคำถามที่สำคัญก็คือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะยอมไหม
ค่ะ
นะครับก็ก็ก็คงต้องขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เขาส่งเสียงนะครับว่าเสียงของเขาเนี่ยดังพอที่จะสร้างแรงกดดันให้กับพลเอกประยุทธ์ได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้พูดถึงพี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้
ก็เหลือเชื่อไปเลย
ค่ะ
ผมผมสมัยคือผมก็ต้องผมก็บอกอย่างนี้ว่าผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในการจัดการชุมนุมเนาะแต่ในวันนั้นเนี่ยคนอารมณ์ของผู้คนมันไม่มากขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เนี่ยมันแตกต่างออกไปหลายคนนะครับ โดนสบประมาทโดนปรามาสว่าโอ้ยวันการชุมนุมวันนี้มันหลักพันเท่านั้นแหละ
ค่ะ
ไม่มีทางถึงหมื่นวันนี้เป็นอย่างไรเผลอๆเหยียบแสนแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าผู้คนเนี่ยถ้าเมื่อไหร่คุณไปสบประมาทเขาเมื่อไหร่ที่คุณพยายามกดเขาเนี่ย ผลที่รับที่จะได้เนี่ยมันจะตรงกันข้าม
ค่ะ
ก็ ฝากผู้มีอำนาจด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่โรมมากนะคะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ